สบายด
บ้านน้องจะใช้สุด
ี หานฮอนแหละแหละฮอนแหละแหละ
เวลาเขาซื้อมาแล้วมาตั้ง
ตั้งคือ
ตั้งแบบใช้กองใช้จานนี่
สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงทุกท่านจ้ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อจ้ะ
<laughs>
อาทุจ้านะก็ลูกหลานนะ
ซื้อมาแหละ
บ่
ไปลูกหล่ะ
กองแกงมันก็ซื้อมาไว้
ไปเชยบ่ลูกบ่ลูกไปเชยบ่ลูกหล่ะบ่
โหโห
อืออาตชื่ออื่นเลย
ดีใจว่าลูกว่าอีหลานสิไปใช้คือแต่งตัวงามแท้นี่ บ่ อ่าตัว
อีหล่าจะไปบุญบ่นี่ติ
มื้อนั้นเราตั้งอยู่เลย
เอ้ย เอ้ย
อืม
เฮ้ย
ทำมาเขาเฮ็ดมาแล้วพุ่นแล้วเขาให้ตั้งก็ได้คือกันนะ
อืม
ทำมาเขาเรียบร้อยจู
เพราะว่าถามถามเขาว่าอันเอาเมื่อนี่เสียบได้เลยบ่ ตั้งแพงมันคือไปเสียบใช่รถค่ะ
อืม
ไม่ได้ตูนไม่ยังบ่ตัว
เฮ้ยเฮ้ย
ไปลูกหล่ะ
ไปที่คอย
ไปหาตู้ไปหาตู้ไป
มาพี่ลูกหล่ะมาพี่ไว้
ไป เหยียบถอยไปหาตู้เฮาไปลูกไป
มาลูกไว้ มาลูกหล่ะมาเจแม่พี่ไว้ลูกมา
เอาสายมันขึ้นมา
หาตู้เฮาไป
มาแม่มาลูกหล่ะมา
ใส่กล้องมันสาย
ไป
มาแม่มาลูกมา
มาทางได้เลยบ่เพราะว่าถามเขาว่า
มาหล่ะมา
ไม่ตูนยังบ่
มาตลาดตีเขามีไว้ไว้
ไม่ได้เห็นยังบ่
ตลาดตีเขาไปตลาดเว้ยไปไว้ไป
บ่ เสียบแล้ว
ก็น้อยเราตั้งให้อยู่
ตลาดตีเขาไปนะ
จ๊ะเอ
ตั้งตั้งนะ
ตลาดจะนะ
ฮะ โอ้
ตลาดตี
เอ้ยเรือนข้าวยังวิ่งมาเอ้ยเรือนนะ
จ้ายังกินเด้อ
ยังอิ่ม
ทุจ้าก็นุกละ
อืม
โดยเก
หลายๆแล้ว
่ง
เอาอายุเผาไปนะ ชื่อใครมายังกินข้าวอิ่มแล้วไปย่าง
อันนี้ไปก่อน
มีแต่กระปุ้นแน่บรรทัดเนาะ
อืม
กระปุ้นแน่บรรทัดนะลูก
ไปละ ไปละ อีละอีละตีเวมาเลยอีละตีนะ
เนี่ยตามตู้แล้วฮะตามตู้แล้วฮะ
อีละตีมาเลยมาเลยมาเลยฮะแนบอาทองก่อนน่ะแนบอาทองก่อน
เอาทองนะเอายังนะ
จะไปอาทองอาทองหลักเอาอย่างก่อนอาทองหลักเอาเสืองามหล่าบ่นี่
จักเรากินยังนะของเจ้านะ
ทองหลักเสืองามนะนี่ จะกินน้ำบ่นี่บ่อาทองกินน้ำบ่นี่ อาทองกินน้ำมันนี่
ว่า หันหันเอาทองเห็นยังมานี่
ฮ่าฮ่าฮ่า
เวลามากินพักนี่
ฮ่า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 
ยาก
ฮ่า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 
แซ่บดีติ
ฮ่าฮ่าเนมเฮ้ยมันเนมเลยเอาเนมเลยเนมนะชู
เนมอาเพิ่น
แน่อาทองเอาเจ้าบ่ลูกบ่
ย่าหยอกกันเลย
อาทองเอาเจ้าบ่ลูกบ่
อ่าหน้าที่ดำ
เออ
เปิดตู้เย็นด้วย
เนม อ้าวไหนวัดเอาอย่างนี้ดิอาทองเอาอย่างนี้นี่ตายกี่ทีจักอยู่ดิตายวาสนากี่ทีจักอยู่ดิบ่เดียวหันเดียวนี่เมา
ทำงาน
หลายแม่
หัว
ก็เกิน
ไหน
หัวอย่าหนาวอย่างหัว
บ่ได้เอาแนมมันก็ชื่อจากลูก แนมมันก็ชื่อกับว่าแต่กะที่จ้ะลูกบ่ได้กะที่จ้ะลูกล่ะ
เอารถดิเอารถอ่ะ เอาเลิศเอาเลิศ ตาเด็กอยู่เอาเลิศ เอาเลิศมีอันเดียวนั่นแหละอ่ะ
ไปล่ะ อาทองจะเอายังลูกกันนะ
อยากไปอ่ะ
ไปพี่พี่มาเฮียงเหีย
ใช้ละใช้
มาพี่มาคุงไม่ตู้เลยเลยคุงเลย
ใช้ใช้ลูกใช้ ไม่ไม่ไม่ตามไปตู้เลยว่า
หมุนหมุนลูกละหมุน
ไปไม่ได้ อืมมุนมุนละมุนเออ
อ่ะอ่ะไป
อ่า
ไป
อ่าฮะจะได้ไปน้ำมาทองไปน้ำมาทองเด้อ
มากินไปดิลูก
อ่ะไป
ฮะ
มันถอยหลัง
อายาเลย
อืม
ไปลูกละ
ได้แล้วบ่
ไปน้ำมาทองบ่อยละ
มันแหลนเลยเดือง
ได้แล้วบ่ไม่เก็บได้นี่
อืม
เฮ้ยดิ
ได้แล้วบ่
เอาล่อมันก็
เอาล่อมันก็ป่ะแม่ทองเอาล่อตัวไหนนะ
แน่ท้องอะไรพูดอะท้องอะไรพูด พูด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  เอาได้ไรบาทนี่
ตาตีแฉลนอยู่จูแนมจู
ลูก ลูกชาวจ้อยมาลิ่นตอนน่ะเพิ่นให้เด้จับตัวใดก็ให้เด้
เฮ้ยสิ
เออกี่ทีได้ คนนอกจากกี่ทีแม่ว่าอยู่
แม่ไม่ใหญ่หมูจับอย่างทีนั่นเนาะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวถือตู้เย็นไม่ได้เจ้ายักษ์เลย เจ้าผู้เย็นยักษ์
แน่มึงอ่ะทองมาว้าเดือมให้ลูกอ่ะ หันทางนี้ดูหันทางนี้ดู
ไปละ
ละ
หาหาอาผู้ไป
แนวหามัน
อ่ะไปไปไปผู้ผู้ไปทางผู้ไปทางอาทองไป
อะไร ยังมีตักรอนะ
โอ้
อ่านกว้างเลย แนวอาตองมัน
อะไร
อันไหม เอาอูก่อน เอาอูก่อน
อาสหันไปอ่ะเดี๋ยวคอนั่นนะฮะ
ดูหน่อยงามก็ติ
เอาไอ้ที่ ไอ้ที่เล่นโทรศัพท์นอก
กินเลย
กินมาข้าวพิษ
อ่าสวย
กินแม่ข้าวเลย
มากินไหมเด้อ
ห้อยที่ไหนห้อยที่ไหน ไอ้ที่เอ้ยกินข้าวเด้อ
ห้องไอทีมากินข้าวไป
ห้อย
เอาไหม
ไป
ไอ้ที่เวชอบพ่อ
อืม
โอ้ยจุกหน่อยเอ้ยจุกหน่อยเอ้ย หันอาทิตย์ทุจ้าอาทิตย์
กินไม่เข่าน่ะ
กินข้าวลูกอะ โดย มากินข้าวไหมฮะ
อืม
กินข้าวจีบปฏิก่อน
กินว่าได้เนี่ยคุณว่าตายกันนะเจ้าปักอะไรกันเป็นอ้ำมัน
สบายดี
เลย
พระเจ้าพระเจ้า
บูกินได้สามบาทแล้ว
เรื่องไม่ดีดอนมืดก็คืออยู่ลูกอะ
ไปไปกดมันเมื่อยก็ประตูมันเอาไปต้นทงยางว้าวเตียงเหมี่ยงพลึกเลยเนี่ยตู้ปลากันเป็นเครื่องทงยางเบิดจมพักกันเครื่องทงยางเบิดกินไม่กินข้าวขาย
ได้ขายเด้อขายนะ
ทุจ้า
หาคนสองเทื่อนึง
ทุจ้าเลย วัชนาทุจ้าก่อน
ไม่เดียวนึงคนเขาก็รับคนนี้มันนี่ก็มืออื่นก็บ่ติด
ทุจ้า
ก็ได้ได้ไปว่า
บ่เด้บุกในหนึ่ง
โอ้ คนงามๆคือมืดแท้อันนี้
ปั้นเดียว
เบิกได้ได้เด้อบัดนี้
ยาชาติ
โอ้ปะจังรักษา
มีเงินเบิกรถ
เมื่อนั้นได้เจ็ดสอบวันเมื่อนั้นก็ได้เจ็ด
หมอยจับบ่
ได้สิบสอบก็ได้ล้านปลายได้เดี๋ยวนี้เขาขาย
ให้กินยาอยู่ เจ็ดกับเจ็ดกันมันเฮาท่าได้กันเนาะแม่นี่เนาะ
จ้าเอ๋
เฮาท่าได้ปั่นปั่น
ได้ล้านปลายรถ
ไผเด้อไผ อาทองนะ
มันแห้ง
ไอทิศนางอูเจ้านะ
ไอ้ที่ที่โอ้นี่ไอ้
อ่า
ที่ที่โอ้
ไอทิศขี่แล้วว่าวันนี้
แล้วมีน่าลงลงกระจาย
เบิ่งเบิ่งสายนะ
คะแนนเมืองเชือกนะ
นั่นรถ
มันจะบอกว่าใครชอบอาทิตย์
<laughs> บ่ แน่มึงไอ้ทิศคักแท้นะ
กินไหมค่ะ
กินได้ไหม
มาลูก
กินปะเต
ไอ้ทิศเหนือจุ๊บหัวหัวมันจะมันเห่าไว้ใครเห่าหัว
เฮ้ยผู้สาวติดเฮาลายซ้ำ
สาวมีหาวลาย
ติดบ่ได้นะลูกจื่นจีนนะลูกสุนีน่ะติดเฮาหมด
เบิ่งเรามันหามันดีไปได้
โกนหัวแล้วสิ ก็บอกไปนอนนั่นบ่นอนมันนั่นจะติดหาว
เบิ่งเบิ่งแล้ว
เออมันออกเลยเนี่ย ผมชาย
มันก็มีไข่เห่านี่ตัว
ถ้ากันว่าคันคันอยู่เนาะ
เอ้ยใช่ดุ
นอนหอมมัน
ใช่
ย่าย่ามาบ่หานาน
มา
ย่า ติด เธอเขานอนกันเนาะเขานอน
อาทองมาติดเฮาแล้วจักอาทองมาว้ายย่านเฮาได้อีหล่าได้สะ มาลูก
เรียบร้อยเลยแหละที่วาสนา ถ้าผมลายก็ยังมีไข่นะ
แค่นางแนมอาทิตย์ละแนมอาทิตย์บ่ล่ะ
ยัง
กินอยู่
ไปกินก่อน
ร้อน
อ่ะกินด้วย
กินสตาสวน ก็บอกกันว่ากันว่ากัน
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
จ๊ะเอลูกอะจ๊ะเอโอคนงามหันหน้านี่แม่จอยเด้
แม่จะกินหันที่นี่
อิ่ม
จ๊ะเอ
กิน จะได้เอาจะได้มันเลย
เอา
จะได้จะชื่อที่
เอาเลยทำเงินกับไม่ได้นี่ของเหล็กอะ
เด้
โอ้ยคิดว่านะแม่ว่าอะไร
อีหล่าใช้ดูนี่อีหล่าคือแต่งตัวสวยแท้นี่
คือผู้เป็นจักโตชื่อเจ้าของไม่รู้
แม่เฮียนพิเศษดูสุมือเป็นหยังจังมามาเฮียนนะแม่นะ
แม่สองคนจะไปแบบแม่แม่บัวแบบแม่อ้วนบ้าคนเดียวทำไม
เฮ้ย
ไอ้เอาแม่เอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเบิ่งแมวนี่ออกอ่ะ
ตู้ขายทานไม่ไป ตู้ขายทานนั่นดูใจผมเนาะ สองเพลง
ฮะโอ้ยบาดหลวงมาลายนะว่าสิตามลานตามนั่น
บ่ไม่นะแม่นะสองแม่ได้อยู่ แล้ว
เขามีเงินอยู่นะ
บ่ซ้ำไอ้พาซับ ไอ้พานอนอู่ชื่อชื่อได้น้ำประตูตั้งร้อยหนึ่ง ว่า ผัดอาและสาหยอกจนเมื่อยปากแล้วนี่
วันนี้ไอ้ที่มานอนเปลี่ยนเด้อแบบนี้
ได้รอยยิ้มได้เหรอ
ช่วงนั้นหนาแหละไอ้ทิศน่ะเนาะ
เด้อมานอน
ตอนนั้นหนาไอ้ทิศนี่เนาะ
เงินเด้อ
ไม่ดมแน่
ให้อารมณ์แน่ให้อารมณ์แน่
ในมือเพื่อน
บ่ได้ให้บ่นะให้อาบ่
แล้วกระดาษที่แล้วอะไรเดี๋ยวกระดาษ
อีดอ
เอาไปกระดาษที่แล้ว
ให้ได้ลูกทูจ้านะยังไม่ได้ทูจ้าเลยมื้อนี้
จับผูมือน่ะจับผมก่อนดิ
ดึงผมอาผมเมียนดิ เฮ้ย
วาสนา เอาเลยเด้อนี่
จ๊ะเอ
เอาอูคนก็ วัด
อืม
วัด
กินรอดกินน้ำมดรอดชมพักนะ
วาสนา สมภาพใคร
อืม อืม
มันแซ่บไหมจ๊ะ สมภาพไปตัว
แซ่บหลายอืมถูกพัก
วาสนาหน่อยอะโอย
ง่วงมันจะเคยนี่บ่
นอนก่อนไปแถวนอนก่อนนอนก่อน
บ่ อือไปในรถก็นอนแล้วนี่นะ
ไป จุ๊บในจุ๊บใน
ใครถ้าว่ามื้อนี้บ่ล้มบันไดเนาะ
นี
อืมคือ่เริ่มแล้ว
สาวเทิบได้สาวเทิบได้นี่
อืม
สาวเทิบได้เนาะลูกจนจบ่
ใช
จนจบ
อืม
ไป
มึง มึงได้อาบ่เจินจึกนะ
สาวเทิบ สาวเทิบสาวเทิบ ยังสิชมยัง
แม่ถอดออกเลย
อืม
มันบังหน้าเจ้า
มันบังหน้า
อืม
มันบังความงามของเจ้าบ่ล่ะ
ไอ้ ดึงคออ่ะ
ชวนอาไปขายไปแต่แต่เอื้อเต้ายังชวนไปขายไว้
เต้าชวนจะไปขายอย่างนะขาย
ขายทอง
ขายใช้ขายห้านเจ๊กึมบ่
อืม
อืม
ขายห้านเจ๊กึมไปขายท้องเลยขายท้องห้านเจ๊กึมไปเลย มือหน่อยนี่มือหน่อยนี่
ใช่
ใช่ด้วย จ๊ะเอ จ๊ะเอ
ใช่พาล่ะ น่ะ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 ดึงคอไอ้แหละ มาขนาดแล้วดึงคอไอ้เนาะ
เฮ็ดไรบัดนี้แมวมีเงินชื่อให้แล้วบัดนี้เฮ็ดอะไรบัดนี้ เฮ้ย ขายหน้าให้พ่อว่าชวนพ่อขายหน้าว่าชื่อทองใช่บ่ <laughs> คือดึงก็เกลียแท้ฮะ ฮะ ดึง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 ไป ใช่แล้ว
ไอ้ผิดเอาบราบน้ำไปตีอยู่จ้ะ ว่ะ
น่ะขี้หมาบน้ำน้องอ่ะเมื่อไป เนาะลูกเนาะ ไปซ้ำน้องนิดหน่อยชอบน้องนิดหน่อยยังอาบนี่นะ
บอยอาบอาบน้ำแล้วผิดอย่างเมื่อเห็นแล้ว
น้องน้อยอาบได้ของแนวของแนวมันมันปากบ่เป็นพุ่นว่ะ ว่าว่าไปซ้ำน้องน้อยน้องน้อยอันปากบ่เป็นพุ่นนะผู้ใหญ่คุ้มไม่อาบพุ่นนะ
เขาอุ้มเขาอุ้ม
บอกมันเลยจ้ะนี่บ่ได้บ่อยากอาบบ่ได้เนาะ อย่างเดียวเนาะนี่บ่อาบบ่จะจับอ่างให้เนาะ ก็ไม่ได้นางเนาะ มาเลย
กำลังสิเตรียมตัวพากันไปบุญพี่น้องไงเนาะถ้าพ่อบุญไปซ่อมรถอยู่
ไม่ได้อาบบ่ได้อาบนางเนาะ
พ่อบุญยังบ่มา
เมื่อสากแวดไว้ก่อน
บ่ลูก
อืม
เด้ ไอโฟนบ่
ใส่ไม่ให้นั่งอ่ะ
เอ้า
ขอเวลาส่วนตัวแล้ว
อีพ่อมาแล้วพุ่นน่ะ ว้ายอีพ่อมาแล้ว มา
เตี้ย
เอ้ย
อืม อืม
ปิดก่อน หนวกหูนะ
บ่อยบ่ไม่หยอกกูให้ได้นี่ ไม่ หยอกกูให้ได้นี่ ตีได้ไหววะนะ
ขาเพิ่นเชิงคักแล้วพู
ถ้ามันจืดนะมันจะถอยหลังไปแล้ว
อืมอืม
เพราะว่ามันไปหนามันเป็นเด้
อืม
อ่ะ เฮ้ย
อย่าอมลูกอย่าอมอย่าอม อย่าอมให้สิอม ให้สิอม แม่เสียดอยู่หรอกแต่ว่ามันก็เออให้สิอมบ่แม่นแนวสิอม
อืม อืม
พี่สาวเทิบเฮ้ย
ขึ้นมานาง ขึ้นว่า ขึ้นว่ามันเสียงหลังนะ อืม
เนี่ยมันเลยอยากกิน
เบิ่งเจ้าอย่ากดข้างไหม
เอาได้ผันไว้
เบิ่งเออ
อืม
เออ สิอมให้ยังอันนี้ ฮะ เฮ้ยให้สิอมมือแม่
เห็นภาพอะไรนึกว่า
มันใส่เสื้อทองอ่ะ
อืม
ใส่เสื้อผ้าทอง
เห็นมันอะไรนึกว่า
เขาจะไปกรุงเทพป้ากันเบิดจะได้เฮ้ยบาทนี่ตัวช่วยกันเลี้ยงลานเลย
เอาพาไปบ่
มาเบิ่งนะ
เขาจะไปเขาจะเฮ็ดบัตรเลย
โอ้
เขาจะไปเทพป้าได้ได บาทนี้มาแล้ว
เป็นไรบัดนี้พออยู่สองคนแม่ลูกจะเอจะเอสองคนบัดนี้
ตะตึงเตืองตะตุงตวงอยู่นี่แหละนี่มาแล้วว่าน้ำอาบก็ตะตุงตวงเบิ้งอย่าอมลูกหลานอย่าอม
บัดขี่บัดเหี่ยวเขาแล้วเนาะอุ้มไปขี่ไว้พูดอะไรนะ
อ่ะท้องเรื่องใครนักเลย
อืม
อ่ะท้องเรื่องผูกเอวไหม
ตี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 
นะ
อุ้มเข้าไปนั่นนะ เอาเอาล้อนี่แล้วเข้าไปใช่ไปห้องน้ำ
แม่กินดิ เอาแม่เนาะ
เมื่อกี้
บ่อมลูกบ่อม
อืม
บ่อม
เออลูกหลาน
นายไปตู้เอาลงไงนี่
มันจะกินข้าวอ่ะ เอาใจอุ่นแล้วไว้
เออบ่ยากหรอกกินข้าวนะ
มาเนาะ
มันไม่ยากเลยนะ
อืมไปใส่ปัญหาแล้ว
เฮาเฮาไม่ยากป่านนั้นเนาะ
เฮาเฮ็ดกับข้าวก็เฮ็ดเปลี่ยนแต่ตอนเช้าแต่พอท่านน่ะไปผู้ซักผ้าซักแพรกันเนาะ
เดี๋ยวมานิดนั่นเลย
เป็นไงนะเอ้ยเพื่อจะได้รับ บ้าเป็นไง
ตึ๊ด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 
มานางเนาะ
ที่ว่าถามว่าอะไรมันยัง
อืม
อืม
บ้านคนใหญ่เพื่อจะได้ไป
ให้ลูกใส่อยากลงบ่บ่ให้อมนะไผสิอมนะ อมให้ยังอะนะ อย่าอมลูกอย่าอมให้สิอมให้สิอม บ่อมบ่อม อ่ะชุกไปชุกไปชุกไป วายแล้วบาดนี้ลูกข่อยอมจูรูอยู่บาดนี้ อมจูรูอยู่อันนี้ ไอ้น้ำลายเหยยืดอันนี้
ผมไปโหลดเกมนั่งลิ้นบ่
ใช้ลูกใช้ ฮะลงมาลงมา
อืม อืม
เบิ่งปิดกันปิดกันเบิ่งตัวกดแชร์แม่นตลอดนะตัวเรากดแชร์แม่นอยู่มาลูก อ่ะ อาจารย์ โอ้ยอย่าดึงพ่อแม่กู ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วจริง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 ยังไม่ได้ถูจ้าเลยอีหลายังไม่ถูจ้าเลยลูกเว้ย
พอแล้วลูก
ฮะ เฮ้ย
จานไหมลูก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเสียอุ่นบ่อุ่นบ่เสียอุ่นบ่
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยอะไรยังมาบ่
ในนาพาใช่นาพาคน
ยังมาทำกันบ่อ่ะยังมาทำกันบ่เนี่ยเออ
แม่นบ่นาพาบ่ดูนาคุมบ่นี่คือกันแท้นี่ บ่
อืม
ง่ายคือแท้นี่ใครนี่
แต่ฟ้าเผ็ดก็คือ
บ่ใครนี่
คือกันแท้นี่วะ
หึ
มันจะหลอกเขาจริง
คือกันแท้นี่วะ บ่คือ
เฮ้ย
มันไม่ข้างโทรศัพท์เนี่ย
จ้ะ บ่คือจ้ะ
จึง
ลบแล้วค่ะ
เอื้อยเดือนเอายังมาให้
อืม
ว้ายมีแต่ผมไหม มีแต่ผมแท้นี่อ่ะ
อืม
อ่ะชันมั้ยชันมั้ยนี่ชันนี่ชันชัน ดิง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 
อืม อืม
ลบนะ
ลบ
ลบก็แล้ว
ดิง
ทำไมมันดิดิ
ดิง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  มันบ่หนาวมันร้อนแล้วมื้อนี้เนาะ
อืม
ไปได้แต่ดอกเบี้ย
ไปแล้วไปซื้อ
อืม
ซื้อจักซื้อสั่งมาเสียหลายแล้วมันน้ำมันหัว
ไปเพื่อนนะ
เออช่วงมันขาด
อืม
เปิดแล้วมัน
เฮ้ย
ไหลลง
เฮ้ยของดินบ่นี่ของดินบ่
โรงเรียนน้องแม่นะนะ
หาของดินมาชนะบ่
ก็ออกไปหน้าไปแล้ว
เลย
อืม
เต่าเต่ามีสีเท้า
ไหลอยู่หน้าพุ่นนี่ดอก
บ่ได้อยู่เฮือนนี่นะ
อืม
เสือเราไปหน้าเลย
บ่เราสิมาแปลงนี่อยู่เฮือน เดี๋ยวแล้วเราสิออกไปงัวไปเลยค่ะ
อืม
งูลุงสมบ่
เออ
ลุงสมเมื่อวานบ่
เป็นเมื่อวานก็เตนั่นพอ
เออเมื่อบ่ผัวเมียติ
เมื่อวัดนะ
เอาลงมือยังที่โดนแม่
จัก
เมื่อผูกแขนเลย
เปลี่ยนไป
ผูกแขน
ดี
ผูกแขนเมแป้งแล้ว
เตาวี
ฮะ
ผูกแขนเมแป้งแล้วผูกแขนปีใหม่
อืม
พี่แป้งก็มาบ่
มา
อ่ะโอเคสาวเดี๋ยวแม่จ่อยจบคลิปก่อนสาวเดี๋ยวดิ่นกันดิ่นกับเอื้อยก่อนเนาะโอเคขอบคุณขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมคลิปหลานน้อยจ้ะไปแล้วสบายดี ทุจ้านะแม่นะ จ้า
สู้ๆจ้าลูกหลานแม่
ตัวเบ่งกูนะ
อืม
เฮียนใหม่ได้บัดไปน้ำนั่นดูสู้จ้าได้เลยมื้อน่ะ
อืม